อาจจะพอมีจังหวะการวางบอลสวยๆจากฟานไดบ้าง แต่โดยส่วนใหญ่แม่งมาจากเทรนต์อ่ะผมให้เครดิตคนหนึ่งได้อยู่นะโรเบอร์สันแต่ถ้าพูดถึงโดยรวมที่ผ่านมาเนี่ยแม่งคือเทรนต์ที่คอยสร้างโอกาสแบบนี้ ดังนั้นน่ะหลายๆคนที่เหมือนไปพะวงเรื่องดิวเวียตว่าเอ้ยทำไมต้องสำคัญขนาดนั้น นี่แหละคือการเสียหายการขาดหายไปของเทรนต์อ่ะมันถึงต้องเอาสองคนมาเนี่ย นี่อ่ะมันเสียหายระดับขนาดนี้นะเทรนต์มันเลยไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลจะให้เทรนต์เนี่ยเป็นแบ็คขวาที่มีค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกสำคัญมากไงล่ะแต่แค่แฟนลิเวอร์พูลด้อยค่าเยอะไปหน่อยอย่างที่บอกอ่ะถ้าดูแต่สถิติอ่ะไม่แปลกหรอกที่คุณจะมองกันว่าเทรนต์แม่งไม่ได้เก่งอ่ะเกมรับห่วยนู่นนี่นั่น แต่ส่วนใหญ่กูก็เห็นแม่งเจาะมาทางเทรนต์ก็ไม่ค่อยจะผ่านว่ะส่วนใหญ่โดนยิงทางโรเบอร์สันด้วยแม่งไม่มีใครบ่นโรเบอร์สันเลย โดนเจาะผ่านฟานไดด้วยนะ ก็ไม่มีใครบ่นฟานไดอีกเทรนต์แม่งรั่วว่ะ ผ่านง่ายว่ะก็อาจจะผ่านบ่อยอะแต่ยิงเข้าป่ะโกเหนียวกองหลังอ่าโกนาเต้แบกมันแบกทั้งหมดจริงๆหรือเปล่าวะเกมรับมันดูแค่คนเดียวได้ที่ไหนเล่าเทรนต์ key pass เยอะที่สุดในทีมเสียไปต้องหา playmaker มาที่จ่าย key pass ดีๆเข้ามาถูก แล้วผมถึงบอกไงว่าการดิวเวียตมาแม่งไม่แปลกพูดง่ายๆคือการเสียเทรนต์อ่ะมันเลยทำให้ฟิมปงกับเวียตต้องมาแล้วเองดูฟิมปงดิเท่าไหร่เกือบสี่สิบ เวียตเท่าไหร่ที่มีข่าวล่าสุดก็หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบพูดง่ายๆคือต้องทุ่มเกือบสองร้อยล้านอ่ะนี่คือรวมค่าเหนื่อยด้วยนะเสียเทรนต์ทีเดียวอ่ะลิเวอร์พูลเสียไปสองร้อยล้านอ่ะถ้ายังมองกันไม่ออกว่าเทรนต์สำคัญแค่ไหนก็แล้วแต่เลยมองแบบตรรกะเหมือนที่แฟนลิเวอร์พูลทั่วไปมองกันเลย ไอ้แบ็กจอมรั่วทำให้ทีมเสียประตูเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องไปนึกถึงช่วงที่เขา assist ให้กับทีมช่วงที่เขายิงไก่ใส่อ่าเลสเตอร์ซิตี้จนแทบจะการันตีในนัดที่เจอกับสเปอร์แล้วก็คว้าแชมป์ไม่ต้องไปมองเลยครับอันนั้นพวกนั้นอ่ะขอโทษทีเถอะถ้าเกิดลิเวอร์พูลแม่งมีกองกลางแบบคูตินโญ่นะเสียเทนไปผมก็คงชิวกว่านี้แหละแต่พอเห็นมีข่าวเวียก็โอเคหน่อยโล่งใจขึ้นมานิดแต่ต้องมาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่า ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ คือลองนึกภาพนะถ้าเกิดลิเวอร์พูลแม่งไม่เดินเกมเรื่องเวียอะแล้วแม่งไม่เดินเกมแบบ playmaker ระดับร้อยล้านจริงๆอะ กูบอกเลยลิเวอร์พูลไม่มีเทรนเนี่ย มึงเป๋หนักแน่ จริงๆแต่อันนี้เรื่องนี้เราเคยคุยกันไปแล้วเนาะแต่ขอกลับมาเรื่องนี้อีกอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าที่ผมกล่าวมาทั้งต้นอ่ะมันสอดคล้องกันหมดการดิวเวียตในราคาที่แพงทำไมลิเวอร์พูลต้องซื้อแพงจังทำไมต้องไปเอาฟิมปงนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็มามันก็มาลิงก์กับ เคสที่เสียเทรนต์ไปเพียงแค่คนเดียวเนี่ยแหละเสียหายหนักสุดๆและมันก็จะสอดคล้องกับเหตุผลที่ผมกล่าวมาอย่างต่อเนื่องอีกว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงกล้าทุ่มเทรนต์ให้เป็นแบ็คขวาที่ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในโลกณตอนนั้นมันมีข่าวงั้นออกมาจริงๆซึ่ง make sense เสียเทรนต์มันเสียมูลค่ามันเสียหายเยอะ แต่ก็ดีไงที่ลิเวอร์พูลมันยังกล้าแบบ ทุ่มเอาดีลแพงๆมา แต่อย่างที่บอกนะเรากำลังคุยกันในจุดที่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้เวียตนะครับ <laughs> ก็ถ้าไม่ได้เวียตจริงๆก็เชี่ย